เพราะศัตรูที่แท้จริงคือตัวเอง เพราะตัวเองมันถืออัตตาอัตตาเราเนี่ยก็เลยไปงัดกับทุกอย่าง นะ แต่พอตัวเองตายลงเท่านั้นแหละปุ๊บเอ้าความมืดกับสว่างเขาก็ไม่ได้ลบกันนี่หว่า <laughs> ไม่มีใครลบกับใครนะ มันมีแต่ความไม่รู้ความหลงที่เขาไปยึดถือเอาผิด คนเหล่านั้นก็เลยเป็นคนที่น่าเห็นใจมาก นะเพราะเขาไม่รู้ความจริงเขาก็เลยหลงทางอยู่ คนที่รู้แล้วก็ เห็นตัวเอง เมื่อก่อนเราก็ติดอยู่ตรงนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยนะ ติดอยู่ตรงทิฏฐิติดอยู่ตรงอัตตาติดอยู่ตรงความอยากได้ตรงนั้นอยากเป็นตรงนี้ไงนะพอคนที่เป็นอิสระจากทิฏฐิจากความเห็นแล้วมันก็เลยเป็นอิสระจากทุกอย่าง นะ มีความคล่องตัวในการเรียนรู้มีแต่แบบ ทุกอย่างไม่มีศัตรูเลย มีแต่ บทเรียน ทุกอย่างคือบทเรียนทั้งนั้นเลย สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์กำลังสอนให้เราเติบโต สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์กำลังสอน